สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันสูตรนะคะรูด 2 ตัวบนล่างนะคะ 19 ประตูของห้อง Thailotto 5 นาทีนะคะ ส่วนมากแอดก็จะแบ่งปันสูตร 5 นาทีนะคะ ช่วงนี้นะคะแอดก็จะพักห้อง VIP ก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรเลขนี้จับยากมากเลยนะคะถ้าแอดเปิดอีกทีเดี๋ยวแอดจะแจ้งสมาชิกทุกคนนะคะ แต่ห้อง VIP ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครจะเข้าก็เข้าฟรีได้นะคะ แต่ว่าแอดก็จะวางแค่บางช่วงบางเวลาที่แอดว่างนะคะถ้าเปิดอย่างเป็นทางการอีกทีเดี๋ยวแอดจะแจ้งสมาชิกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ แอดก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆ มาให้สมาชิกได้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แต่ช่วงนี้สูตรทุกห้องเลยจับยากมากนะคะ เราก็เป็นแค่แนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางแล้วแต่ที่สมาชิกจะเลือกตามเอานะคะ แต่ห้องนี้เป็นห้อง Thailotto นะคะ เราจะเล่นของเว็บไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเว็บของเยนลอตโตนะคะ แต่ว่ามันจะมี Thailotto ด้วยนะคะ แต่แอดก็นำมาแบ่งปันให้สมาชิกได้ลองไปใช้ดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นถ้าใครเล่นหรือว่า step แรกนะคะ ต้องลอง test สูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือนะคะ เช็คประมาณ 2-3 รอบก็ได้นะคะ ว่าสูตรเราเดินหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ว่าเห็นแอดมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ เราก็นำไปใช้เลย แต่เราต้อง test ดูก่อนว่าสูตรแอดมันเข้าจริงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ แอดจะใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะรอบที่ 125 นะคะ เราจะนำเลขหน่วยบนนะคะมาคูณด้วย 2 ตัวล่างนะคะ หน่วยบน คูณ 2 ตัวล่างนะคะ ก็จะเป็น 4 คูณด้วย 0 3 นะคะ เท่ากับได้ 1 2 นะคะเราได้ 1 2 มาแล้วนะคะ เราก็จะนำ1กับ 2 กับ 1 มาบวกกันนะคะ 2 บวกด้วย 1 เท่ากับ 3 นะคะ เรานับเพิ่มไป 1 ก็จะเป็น 3 4 เราจะนำมารูด 19 ประตูบนล่างนะคะ เราจะได้ 3 กับ 4 นะคะนำมารูดในรอบถัดไปก็คือรอบที่ 126 นะคะ รอบนี้เข้านะคะ เข้าเด้ง บนล่างนะคะ เข้าเด้งเลยนะคะ เป็นของวันที่ 25 นะคะ Thailotto ลองเอาไป test ได้ทุกห้องเลยนะคะ รอบต่อมา 3 ก็จะเป็น 3 นะคะ 3 คูณด้วย 35 เท่ากับ 105 เราเอาแค่ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวท้าย เราก็จะได้ 5 บวก 0 เท่ากับ 5 นะคะ เราจะนับเพิ่มนะคะ 5 6 นะคะ แบบนี้นะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ เข้า 6 นะคะ เข้าบน รอบต่อมา 3 นะคะ เราได้ 3ต้องขออภัยนะคะ 0 0 คูณด้วย 81 นะคะ เท่ากับ 0 เรานับเพิ่มไปนะคะ เราได้ 0 เราก็ได้ 0 1 นะคะ นับเพิ่มไป รอบนี้เข้านะคะ เข้า 0 อันนี้เข้า 6 รอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็น 0 เหมือนเดิม 0 คูณด้วย 52 เท่ากับ 0 เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะนับเพิ่ม 0 1 รอบนี้ไม่เข้า ไม่ต้องทบนะคะ แนะนำไม่ให้ทบถ้าเราเล่นแบบรูด 19 ประตูนะคะ เราเล่นสเต็ปเดียวไปเรื่อยๆนะคะ 9 นะคะ 9 คูณ 85 เท่ากับ 765 เราเอาแค่ 2 ตัวท้าย 5 บวก 6 เท่ากับ 11 นะคะ เราก็จะนับเพิ่ม 1 2 รอบนี้ไม่เข้าอีกนะคะ ดูรอบถัดไปเลย 8 คูณ 38 ได้ 304 4 บวก 0 เท่ากับ 4 นะคะ นับเพิ่มไป 1 ก็เป็น 5 4 5 รอบนี้เข้านะคะ ถ้าใครชอบเล่นแบบรูดบนล่างนะคะ ก็ลองนำสูตรไปใช้ดูนะคะ 5 คูณ 21 นะคะ เท่ากับ 105 5 บวก 0 เท่ากับ 5 นะคะ เราก็จะนับเพิ่ม 5 6 นะคะ รอบนี้เด้งเลยนะคะ มาบนล่าง รอบต่อไป 6 นะคะ หน่วยบนนะคะ คูณด้วย 2 ตัวล่าง 16 เท่ากับ 96 6 บวก 9 เป็น 15 นะคะ เราก็จะได้ 5 6 นับเพิ่ม เข้านะคะ รอบต่อมา 6 เหมือนเดิมนะคะ 6 คูณ 17 เท่ากับ 102 2 บวก 0 เท่ากับ 2 3 นะคะ รอบนี้ไม่เข้า เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราชอบเล่นรูด 19 ประตูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้านะคะ แอดก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆ คิดค้นสูตรใหม่ๆ มาให้ลองใช้ดูนะคะ ไม่ได้ใช้แต่ห้อง Thailotto นะคะ ใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ ลองเอาไปบวกลบคูณหารดูนะคะ หน่วยบนคูณด้วย 2 ตัวล่างนะคะ มันมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรแต่ละสูตรมันก็คล้ายๆกันให้สมาชิกลองเทสดูนะคะ วันนี้แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามแอดอยู่นะคะ แอดก็จะพยายามลงคลิปให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ